ไหลไปสวยๆว่ายังไงคูณ6โอเคแตกให้บังมาแล้ว1,464คูณ8อย่าไปหย่องครับผมตอนนี้ขึ้นมาที่คูณ10แตกให้อีกทีนึงสวยงาม โยซับสวัสดีวัยรุ่นเมกาวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นชาวไทยที่หัวใจเกเรทุกคนด้วยนะจะฝากแท็กไลค์ subscribe กดกระดิ่งกองแกงกองแกงให้ช่องบังด้วยนะวันนี้บังก็อยู่เกมขุมทรัพย์แห่งแอตเทคหรือเกมสาวถ้ำไปเลยวัยรุ่นเดี๋ยวมาดูอัตราการจ่ายของเกมนี้กันก่อนเลยนะอัตราการจ่ายก็จะมีตามนี้เลยนะมีตัวจ่ายหลายตัวนะกดเข้ามาดูกันเอาเองเลยนะวัยรุ่นแล้วก็เกมนี้ scatter ต้องเข้า4ตัวถึงจะได้หมุนฟรีแล้วก็มีการซื้อ feature ด้วยนะโอเควันนี้บังก็พกทุนมาที่800เดี๋ยวเริ่มกันที่ bet ยี่กันเลยดีกว่าไม่รอช้าก็เปิด auto 30หมุนไปเลยนะโอ้โหดอกแรกมาแล้ว10สวยๆว่ายังไงไหลหรือเปล่าดอกนี้ไม่ไหลนะผมมาแค่ดอกเดียวเองนะใจเย็นๆนะวัยรุ่นนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะเดี๋ยวมาดูกันนะดอกนี้ นึกว่าใช่ ไม่มาเลยเหรอเนี่ยใจเย็นๆวัยรุ่นโอ้โหมาแล้วหน้าเขียวดอกนี้ว่าไงไหลไหม มาทีละดอกอย่างเดียวเลยนะยังไม่มีชุดต่อเนื่องเลยนะเอมาว่ายังไงดอกนี้มาไหม10ต่อเนื่องครับผมไปทีสวยงามหน้าเขียวหน้าเงินมาหรือเปล่าดอกนี้ยังไม่ใช่นะผมลงมาพร้อมกับ scatter แล้วนะ scatter ลงมาให้เห็นทีละตัว2ตัวนะผมไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะเกมนี้ต้องเข้า scatter 4ตัวนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเข้าให้หรือเปล่า bet ยี่แต่ตอนนี้ก็ขอไหลนอกไปกันก่อนนะวัยรุ่นโอเคผมไหลนอกสวยๆขึ้นมาถึงคูณ4ว่ายังไงคูณ5ขออีกที ให้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับผมใจเย็นนะวัยรุ่นนะค่อยๆไปนะมาดูกันดอกนี้ไหล10อีกทีนึงสวยๆว่าไงเคลงมาหรือเปล่าดอกนี้เคลงมาจริงๆนะผมหน้าเขียวมาไหมไม่มาผมเอาหน้าอื่นไปก่อนละกันมาอีกทีนึงสวยงามผมอย่างนี้ว่าไงดีโอ้โห นึกว่าจะต่อเนื่องนะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็แต่งมาให้เรา446แล้วนะผมไปดูกันต่อดอกนี้โอ้โห scatter ลงมาจังเลยนะไม่เข้าให้สักทีเอาให้หน่อยเร็ววันนี้ scatter จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะถ้ามาก็ขอให้มาเร็วๆนะผม ดูสิดูสิมาแล้ว3ตัวนะครับขาดอีกตัวเดียวเท่านั้นอีกตัวเดียวเท่านั้นครับผมไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะวัยรุ่นโอ้โหเข้ามาจนได้ มาจริงๆนะสมคำล่ำลือกับสาวถ้ำนะวันนี้เดี๋ยวมาดูนะเข้าแล้วจะเป็นยังไงนะจะแตะให้บังเท่าไหร่นะครับผมเอาหน่อยวันนี้ขออีกที มาจริงๆนะขึ้นมาที่คูณ6สวยงามผมดอกนี้720นะแต่งมาแล้วนะขออีกทีคูณ8สวยงามครับผมไปกันต่อเนื่องเลยนะวันนี้ ขึ้นมาถึงคูณ10แตกมาให้บังแล้ว892อ่ะยังเหลือตั้ง9หมุนนะครับผมรออะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยนะวัยรุ่นว่าจะเป็นยังไงวันนี้ เข้าแล้วขอให้แตกอย่างเดียวพอนะถ้าไม่แตกนี่ไม่ได้นะบทจะเข้าแล้วผมก็เข้ามาจริงๆนะเอาหน่อยวันนี้จะบวกเท่าไหร่ดีล่ะทุน800เองนะผมตอนนี้ก็ขึ้นมา 2,000 กว่าเกือบ 3,000 แล้วว่าโอ้กำไรแล้วนะแต่ยังไม่พอนะผมบังไม่พอแค่นี้นะขอสุดเลยนะวันนี้นะสุดป้ายไปเลยวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสุดยังไงครับผมโอ้โห ดอกนี้มาแล้วขึ้นมาถึงคูณ18แล้วครับคูณ18แตกมาแล้วครับผม1,656โอ้โหเอาสิครับผมดอกนี้แตกมา1,986นะผมได้เรื่องเลยนะขึ้นมาถึงคูณ20แล้วตอนนี้มาดูกันคูณ20จะแตกหรือเปล่าแตกมาจนได้นะครับขึ้นมายันถึงคูณ22คูณ22จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมคูณ22นี้ขอหน่อยแหละวันนี้เอาให้หน่อยเร็ววันนี้เอาให้หน่อยเร็วโอ้โห แตกมาหมด4,038นะครับผมก็พอได้เรื่องอยู่เดี๋ยวได้ขึ้น bet 40กันเลยดีกว่าไม่รอช้าใส่ bet 40กันเลยวันนี้เอาหน่อยครับผมเปิด auto ไป10หมุนนะว่าจะเป็นยังไงขอหน่อยละกัน bet 40โอ้โหกำไรขนาดนี้ไม่ขึ้นอยู่ไหวครับอยู่ bet เดิมคงดูดแน่นอนมาดูกัน bet 40จะเป็นยังไงครับผมตอนนี้คูณ2แล้วโอ้โหขอหน่อยเร็วขอหน่อยขอสวยๆหน่อยครับผม มาให้หน่อยเร็ว มาให้ฉันหน่อยโอ้โห เอาแล้วไงมาทีละหน่อยแล้วตอนนี้ขึ้น bet 40แล้วยังไงดีครับผมดอกนี้มาไหมอีกตัวเดียวโอ้โหมา2ตัวเลยครับผมตอนนี้ scatter เข้าไปแล้วครับผม5ตัวแบบนี้ก็เอาไปเลย12หมุนนะครับผมขึ้น bet ไม่แตกนอกแต่เข้า scatter ให้เอาสิแต่มาดูกันเลยว่าเข้า bet 40แล้วจะแตกให้บังเท่าไหร่นะผม scatter 5ตัวแบบนี้ก็เอาไป12หมุนเลยนะมาดูกันเลยนะตอนนี้คูณ4ไหลไปสวยๆว่ายังไงคูณ6โอเคแตกให้บังมาแล้ว1,464คูณ8อย่าไปหย่องครับผมตอนนี้ขึ้นมาที่คูณ10แตกให้อีกทีนึงสวยงามว่าไงคูณ12โอ้โห ให้สุดถึงคูณ10นะผมแตกมา2,600อ่ะเอาเรื่องเลยนะมาดูกันต่อครับผมยังเหลือหมุนอีกเยอะนะตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงคูณ14แล้วนะโอ้โหดอกนี้ย้ำอีกที1,344ย้ำอีกทีขออีกทีไปคูณ8สวยงามผมเอาอีกทีหน่อยไปโอ้โห บทจะแตกก็แตกไม่หยุดจริงๆนะผมย้ำไปที่1,744อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้คูณ20แตกให้แล้วก็ขึ้นมาที่คูณ22ว่ายังไงล่ะดอกนี้แตกมา1,320ขึ้นมาที่คูณ24แล้วนะตอนนี้โอ้โหดูสิแตกอีกที่1,800แล้วผมแตกช็อตละพันกว่าพันกว่าแบบนี้แล้วรู้เรื่องเลยนะผม bet 40นะเอาเรื่องจัดเลยนะวันนี้ดูทรงบังบวกสมชื่อแน่นอนนะผมมาดูกันดอกนี้แตกให้แล้วคูณ24ขึ้นมาถึงคูณ26จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคูณ26ดอกนี้เอาหน่อยเร็ววันนี้ เป็นไงล่ะเป็นไงขออีกทีหมุนสุดท้ายไม่มาผมไม่มาไม่เป็นไรอย่างน้อยก็แตกมาให้บังทั้งหมด 6,540 นะโอเคไหมล่ะวันนี้แบบนี้ก็ขึ้น bet 50กันต่อเนื่องเลยนะบวกมาถึง 11,000 แล้วอ่ะกลัวที่ไหนนะครับผมกด auto อีก10หมุนนะไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ดจริงๆนะผมไม่เข็ดนะวันนี้โอ้โห เอาเรื่องเลยนะวันนี้มาถึงขนาดนี้ได้แล้วเป็นไงล่ะครับผมยังไงจะเข้าทุก bet เลยหรือเปล่าแบบนี้จะเข้าทุก bet เลยหรือเปล่า scatter มีลุ้นอีกแถวลุ้นอีกแถวนึงว่าไงแถวสุดท้ายไม่มาโอ้โหนึกว่าจะใช่นะขึ้น bet ปุ๊บจะเข้าปั๊บเลยแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับผม ถือว่ามันจะแจกหนักจริงๆนะแบบนี้ไปกันต่อเนื่องเลยนะตอนนี้ก็อยู่ที่ bet 50นะผม bet 50 auto ก็จะหมดแล้วว่ายังไงกดเองกันสิครับรออะไรล่ะวัยรุ่นมาดูกดเองบ้างนะวันนี้บังมือจะเฮงหรือเปล่านะเพราะว่าเปิด auto ไปหลายรอบมากเลยนะผมเดี๋ยวมาดูกดเองกันบ้างนะผมหน้าแดงมาสวยๆ1,050เอาเรื่องจัดเลยนะผมโอเคเลยวันนี้นะแตกมาชุดสุดท้ายพอประมาณนะผมบวกมาถึง 12,000แล้วนะหวังว่าพอกันแค่นี้ดีกว่านะสำหรับใครที่ชอบคลิปบังก็ฝากกระแทกไลค์ subscribe กดกระดิ่งกองแกงกองแกงให้ช่องบังด้วยนะวันนี้บังอู๋พาเพลินก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า